สวัสดีค่ะกล้วยรีวิววันนี้ อยากเปลี่ยนพื้นกระเบื้องเดิมๆเป็นพื้นลายไม้สวยๆง่ายๆกับกล้วยวันนี้กล้วยใช้กระเบื้องยางแบบมีกาวในตัวลายไม้จาก FINEXT ค่ะวันนี้ตามมาดูกันเลย เปิดกล่องออกมาก็จะเจอกระเบื้องยางแบบนี้ค่ะจะมีทั้งหมด ยี่สิบสี่ แผ่นนะคะซึ่งสามารถใช้ปูได้มากถึงประมาณสามตารางเมตรเลยค่ะและอีกหนึ่งสาเหตุที่กล้วยเลือกกระเบื้องยางนะคะเพราะว่าผู้หญิงอย่างเราๆเนี่ยก็ปูได้ค่ะไม่ต้องรื้อถอนพื้นเดิมนะคะใช้พื้นเดิมได้เลยเพียงแต่จะต้องทำความสะอาดและเป็นพื้นเรียบด้วยค่ะ ก่อนที่จะติดตั้งกระเบื้องยางนะคะเราก็จะต้องทำความสะอาดพื้นผิวให้สะอาดก่อนค่ะหลังจากที่เช็ดหมาดๆแล้วนะคะก็อย่าลืมเช็ดให้แห้งด้วยค่ะไม่งั้นเนี่ยกาวก็จะไม่ติดค่ะ กระเบื้องยางดูลายลูกศรนะคะว่าให้ชี้ไปทางเดียวกันค่ะ ติดกระเบื้องยางลงไป ถัดไปให้ตัดกระเบื้องกึ่งกลางนะคะแล้วติดขัดลายฟันปลาค่ะ กรีดง่ายมากค่ะแค่กรีดเอาคัตเตอร์นะคะกรีดลงไปแล้วหลังจากนั้นก็หักได้เลยค่ะ ติดแบบนี้ค่ะขัดลายฟันปลาให้แต่ละแผ่นอยู่เหลื่อมกันเพื่อบังคับลายให้มันตรง ติดเสร็จแล้วค่ะห้องนี้ประมาณ ยี่สิบ ตารางเมตรใช้กระเบื้องยางแค่หกกล่องเท่านั้นเองค่ะใช้เวลาแค่ครึ่งวันผู้หญิงแบบเราๆก็ทำได้ค่ะตามไปช็อปกันได้เลยค่ะโปรสิบสอง สิบสองใน Shopee เดี๋ยวใส่ลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนี้เลยค่ะ